เอา
เดี๋ยวต้องบอกก่อน
เออ เออ โอ้ งวดนี้ ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชม Khon Surin TV ครับ วันนี้ผมเดินทางมาหาคุณลุงตาทิพย์นะครับ ในช่วงโค้งสุดท้ายเนาะ วันนี้วันตัดสินแล้วนะครับคุณผู้ชม ว่าลุงตาทิพย์จะฝันว่าอย่างไร จะให้เลขอะไรงวดนี้ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะครับ ไป เข้าไปหาคุณลุงตาทิพย์ด้วยกัน ไปกันเลย
เฮาเว้าหยอกเล่นซื่อๆ เฮาเสี่ยงเบิ่งอยู่ดอก เฮาเสี่ยงมา เฮาก็อยู่นอนเบิ่ง ฝัน เฮาเว้าหยอกเล่นซื่อๆ ว่าลุงเจดีย์ อันนั้น พี่ชายหมอ อันนั้นพ่อหมอบูนั่น อันนั้นหมอก็นอน เพิ่นก็อยู่ทางนี้ อันนั้นอยู่นอนอยู่รอๆ กัน เฮาก็อยู่พี้ใกล้ๆ พี้ดอก เฮาก็เว้าเล่นซื่อๆ
ครับ
เอาจังซั่นจังซี่ เฮาว่า เพิ่นจังได๋จังบอก กับหมอเจดีย์ก็อยู่หั่น เพิ่นบอกเพิ่นลวงมาใส่มากำหัวเฮาเลยบัด เออ สิมากอดเลย อุ้ย บ่ได้เว้ย หมู่ก็ว่าพี่น้องพอบ่ต้องก็มาจอยมาดึงเอาออกว่า
ครับ ครับ
เออ ก็เลย เท่านั้นแหละก็ฝันเกี่ยวว่าเท่านั้นแหละว่า โอ้ เฮาเว้าเล่น เฮาบ่เอาดอกคนขี้ร้ายสิ เฮาว่าเฮาบ่เอา
ฝันว่ามีคนมามัก
อันนั้นหมอฝัน อันนั้นผู้สาว อันนั้นมันมาอยู่ไอ้นำกันกับไอ้ บ้าก็สิว่ากับไผก็จำบ่ได้เนาะ อันนั้นเขามันมาอยู่กับเขา เฮาก็เลยเห็นว่า เฮาก็เลยไปเว้าหยอกเล่น เออ มาที่นี่เพิ่นก็นอนอยู่หั่นเนาะ ผู้สาวมาก็ เฮาก็เลยเว้าหยอกเล่นว่า เอา กับเฮาจังซั่นจังซี่ว่า เฮาบ่เอา เฮาเว้าซื่อๆ เออ เว้ามาที่นี่ก็เว้าคือกันล่ะ ว่าจังได๋จะลวงมาเฮา มาแถวกับเฮาเลย มาขับมาผมเฮา ดึงหัวเฮาขึ้นแถว บาดทั้งหมู่พี่น้องพอมาดงก็เลยว่ามาจับแขนเราออก บาดนี้ปะ เอาว่าอันนั้น บาดถ้าเจ้าก็ออกแล้ว เฮาก็เลยหนี เออ ไม่ว่าเฮาว่าบ่แล้ว เพราะว่าบ่ฝันไง ฝันจังซี่เนาะ ตั้งแต่พุ้นล่ะ แต่เลขมันออกก็หลายมื้อมาอยู่ดอก เขาก็เลยฝันจังซี่
ฝันจังได๋พ่อใหญ่
ฝัน มันก็เลยฝันว่า ไอ้ มันมาให้เลขเลยบัดนี้
โอ้ มีคนมาให้เลขนำ
เออ เฮาก็บ่ได้เสี่ยงได้หยังได้ เฮาก็นอนธรรมดา เฮาคือให้นอน มันบ่ฝัน ทั้งได้บ่เกี่ยวเลย บ่ฝัน บาดนั้นมาฝันว่า อันนั้น มาฝันเกี่ยว มันมาบอกเลข
โอ้ มีคนมาบอกเลข
เออ มาบอกเลข บัดนี้มันก็เลยว่า ไอ้นี่นะ ไอ้ เบิ่งก่อน มันก็ว่า 690 มันว่า บาดนี้เฮา บาดนี้มันไม่ใช่ไงล่ะ แต่ว่าไอ้ บาดนี้ ปัดเฮาฮู้เมียขึ้น เฮาผัดหลง นี่มันหลงที่ แล้วว่าบาดนี้ มันสิว่าเก้า อันนั้น 60 นี่แหละ มันมาเปลี่ยนกัน 9 กับ 6 นี่แหละ แล้วมันมาบอกไอ้ แล้วมันจะว่า อันนั้น 690 บาดนี้ บาดเฮาฮู้เมียขึ้น มันไปเป็น 960
960
เออ นี่แหละ แต่ว่าเฮาว่า เอ๊ะ เฮามันหลง แต่บัดฮู้เมียขึ้นมันหลง เออ มันหลง
มันจำได้แต่ส่ำนี้บ่
เออ เท่านี้แหละ เลขมันมาให้เท่านี้แหละ
อิหยังเกาะพ่อใหญ่ อิหยังเกาะ
นี่แหละมันมาให้แต่เท่านั้นเอง นั่นเนี่ยบ่เกี่ยว แต่ว่าเฮาว่าเฮาสิ ป้าอยากก็อยากเซาเบิ่งแล้ว จังว่า เฮ็ดใจแล้วสิแก้มือเลยขึ้นมาแล้ว
สิแก้มือ
เออ แต่ก็งวดบางเนี่ยเฮา
เออ
มันบ่เข้า แต่ว่าเฮาเล่นเลขในบัด
อ๋อ
เออ เสียหลายเลย
เออ
เออ เฮา
มันสิเข้างวดนี้ติพ่อใหญ่ มันสิมาเตะดากติมันสิมาเตะดากติ
ฮะ
มันสิมาเตะดากบ่
แล้วจะว่าสิ
เอา พ่อใหญ่มักตัวใดงวดนี้ มักตัวใด
ก็บอกมาแล้ว มันก็มาบอกเขาเท่านั้นแหละ
มันบอก มันมาบอกเลย มันเป็นจังได มันเป็น
ฮะ
เป็นไผมาบอก
บ่ฮู้แหล้ว แต่ว่าเลขนี่ คันมันไปให้เป็นตัวเลขเฮา แต่ก่อนเฮาก็ว่ามัน
แม่นเลย
เออ ว่ามันแม่นแหละ เออ แต่ว่ามันหักยศแหละล่ะ เทื่อมันสิออกมาเนาะ มันก็เนาะ 16 มื้อมันจะออกเนาะ มันก็ด้นซะแล้ว
แม่นพ่อใหญ่
บัดนี้เฮาว่ามันสิออกเลยบ่
บ่
เออ เฮา
ได้ ก็ว่า พ่อใหญ่ได้ 960 บ่งวดนี้
บัดนี้ลอตเตอรี่มันมา 690
690
เออ บัดเฮาว่ามันสินี่แหละ แต่ว่ามันสิมาพลาดนะ มามันออกดู 90
90 มันออกดู
เออ นี่แหละ แต่ว่าเฮาว่าเฮาก็จะบ่อยากเล่นปานใด ก็จะบ่อยากซื้อปานใดนะ เออ นี่เฮาก็มาบัดนี้มันเฮาเมียขึ้น มันก็คือมัน ไอ้ 960 เท่านี้ล่ะ
960
เอา มันสิมาเปลี่ยนแต่ว่าสองโตเท่านั้นล่ะ
มันสิเปลี่ยนเป็นสองโต
เออ แต่ว่าตัวศูนย์บ่เปลี่ยน
บ่
เออ มันก็สิมาเปลี่ยนอันนั้น อันนี้ 6 กับ 9 9 กับ 6 นี่ล่ะ เออ เปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนลงนะ
960
เออ ก็ไอ้ 960 บ้าน 9690
690 960
เออ นี่แหละมันมา เฮามาสงสัยว่าเฮาเปลี่ยน แต่เขาความจริงนี่ มันสิออก อันนั้นมันให้นี่ มันสิเป็น 690
690
เออ
960
เออ
มันเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมา
เออ มันเปลี่ยน นี่ล่ะ เฮาสงสัยแต่ว่าความจริงมันบอกสามตัวเท่าไหน ความจริงมันบอกสามตัว บัดเฮาหูเมียเฮาจำบ่ได้นะ เออ เฮาจำบ่ค่อยได้ โอ้ย ฟังไม่คือ
บ่
เท่านั้นล่ะถึงจะ นอกนั้นมันบ่เกี่ยวเลย บ่ฝันบ่หยังเลย บ่ซื่อเลยว่า แต่ว่าเฮาก็สิบ่
หน่วย มันได้ มันก็ถือว่าได้ตัวเลขเลยเด้นี่ พ่อใหญ่งวดนี่
ฮะ
มันถือว่าได้ตัวเลขอยู่เด้นี่
ก็นี่มันให้เป็นตัวเลข
เออ มันให้เป็นตัวเลขเนาะ เที่ยวบ่ได้แปลความฝันคือแต่ก่อนนะ
เออ
เนาะ
เออ เออ
มันชัดเด้
ตัวนี้มันให้เป็นตัวเลข แล้วแต่ว่าเฮาว่า บัดผู้หญิงสิเอากับเฮาก็สิหลาย <laughs> ก็สิบ่ เออ มา มันได้ก็ พอเฮาขึ้นเฮานอนแล้วนะ มาเดี๋ยวขึ้นหมู่เขาก็มาซอยบัดนี้ เออ เฮาว่า คันคนงามแน่ก็ใครแน่นะ บ้า จักว่าสิซื้อบ่ เพราะว่าอย่างเงี้ย
960 ก็งามอยู่เลย
เออ
งามอยู่เด้
นี่มันคือสิมาเก่าๆแท้ไอ้หมู
เออ คือสิมาเก่าๆแท้
นั่นแหละ จะว่า
ห่วย
บ่ ความจริงนี่ มันนะ มันเฮา มันให้เฮาว่ามันก็สิเป็นศูนย์
เออ
เอา มันสิเป็น 690
690
เออ นี่แหละจะว่ามันผันมาเปลี่ยนมา 960 เนี่ย เฮาคิดว่านะ เออ คิดว่าความจริงมันให้มาอันนี้ มันสิให้เป็นอันนั้นแหละ 690 เออ มันจะคือ มันเฮาว่าเก้ามันคือสิมาดูแท้
เก้ามาดู
เออ นี่แหละ นี่แหละ มันบ่มั่นใจย้อนบ่เก้ามาดูนี่ล่ะ จังบ่ถืกอยู่นี่
เออ เออ
เออ เห็นบ่ เฮาก็ว่าอันนั้น
อันยิ่ง มันยิ่งมาดูติ
เออ
เก้าเลขเก้ามันทั้งปีเลยงวดนี้
ฮะ
เลขเก้ามันมาทั้งปีเลย 690 960
เออ
มันก็บ่หลายโตเด้นี่
บ่ มันให้เลขสามโตเท่า
ให้สามโตเท่านั้น
แต่ว่าเฮามาเปลี่ยนเลย เฮา มันจำบ่ได้ เรื่องมันนี่มันยังเฮาเองมันจำบ่ได้ บัดนี้เมียขึ้นมา เอ๊ะ แม่นหยังเนาะ เขาว่าก็ มันเปลี่ยนมันก็มา 690 บัดเฮามาว่า เอ๊ะ มันสิเป็น 960 นี่ล่ะ มันมา ความฝันนะมันหลงนะ เออ ความฝันมันหลง เออ ความฝันมันเฮาฮู้เมียขึ้น มันหลง
มันหลง
เออ ก็ให้เขาก็ให้สามตัว
ให้ซ้ำนั่นเอง
เออ เขาก็ว่าเขาให้เลขให้สามตัว เออ เท่านั้นละมัน บ่ ตัวอื่นบ่มา
ตัวอื่นบ่ได้
บ่มา บ่ฝัน บ่เกี่ยว เออ สักอื่นเลย แต่ว่าเฮาว่าอยากกำหนดว่าคันมัน บัดที่เล่น มันต่อไปเนี่ย คันมันถืกมื้อมันแข็ง เฮาก็สิบ่พาตัวเล่นดอก
ครับ
เออ
มื้อนี้แข็งบ่
แข็ง แข็งในเรื่องมื้อนี้
มื้อนี้แข็ง
เออ
มันเลขออกมื้อนี้เลยเด้นี่
เออ นั่นแหละวันอาทิตย์เบิ่ง
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ แต่ว่าคันเห็นบ่มันออกวันเสาร์ เช้าบ่ถึงอยู่ เออ วันเสาร์
ก็งวดนี้ วันอังคาร งวดนี้มีคนมาบอกเลย มาบอกแบบบ่ต้องเขียน บ่ต้องแปลความฝันเลย
บ่ บ่แล้ว
แม่นบ่
เออ
เขามาว่าจังได๋ 960 เขาว่าจังซี่บ่
มันมาให้ 690
โอ้ 690
เออ นี่ ตัวนี้มันน่ะ มันเฮาก็ เฮาหลงแต่ว่า มันถึงมาเปลี่ยน 960 บ่ เฮาก็ว่า มีเฮามาเปลี่ยนแต่ว่าสองตัวเทิงๆ สองตัวเทิง ความจริง มันก็สิเป็นบอกว่าอันนั้น 690 นี่แหละ
พ่อใหญ่ สิเขียนตัวใดก็พ่อใหญ่
ฮะ
เขียนตัวใดก็ เอา
เดี๋ยวตัวหกก่อน
เออ เออ โอ้ งวดนี้ ถืกครับพ่อใหญ่ เอา ตัวนี้เดี๋ยวผมสิเบิ่งให้ อ่านให้ฟังเด้อ 6 9
690
0 ครับ 690 690 เลข 6 ยังคือเลข 5 แท้ โอ้ เลข 9 เลข 9 งามอยู่
เลข 9
ตัวนี้เลข 9 เนาะ
เออ เออ เออ
เลข 9 เลข 9 บ่เป็นหยังครับ หน่อยนึง
เออ เออ
เออ นี่เลข นี่ล่ะพ่อใหญ่
ฮะ
ผมชัดเจนเลยล่ะ 690 690 งวดนี้
เอาตัวเดียวเท่านั้น
เอาให้ตัวเดียวเท่านี้
เออ
อ๋อ บ่ให้หลายงวดนี้
เออ
บ่ให้เสียเงินหลาย
บ่ให้เสียเงินหลาย เออ คันมันสิซื้อไปอีกอะ อันนั้น 960 เด้อ
9
เออ เออ เออ
6 0 ตัวรองคือ 960 โอเค โอเค
ซื้อเบิ่งไง
ซื้อเบิ่ง ซื้อเบิ่ง
เออ ซื้อเบิ่ง
960 690 อ่ะ แล้วก็กดติดตาม ที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆ เลยครับ